สวัสดีค่ะพบกับสาวบ้านสวนนะคะ ในพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของไม้หัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่าบัวดินหรือว่าว่านขุนแผนสะกดทัพนะคะ ที่มีหัวเหมือนหัวหอมนะคะ แล้วก็ตรงรอบๆหัวเนี่ยจะมี เยื่อสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ ปกคลุมอยู่นะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ จะเหมือน หัวหอมนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะไปมีใบ เดี่ยวขนาดเล็กนะ คล้ายๆต้นหอมเนี่ยแหละค่ะ ออกดอกเป็นช่อนะคะ นี่ช่อสีชมพูนะคะ เป็นพันธุ์บ้านๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการแตกหน่อที่ง่ายแล้วก็เร็วนะคะ เกสร ตัวผู้ข้างในก็ จะมีสีส้มนะคะ เนี่ยค่ะ เกสรตัวผู้เป็นสีส้มนะคะ ลักษณะ ประโยชน์ของเขาก็จะมี เป็น สมุนไพรทางยาก็ใช้เกี่ยวกับการแก้พิษนะ แก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ แล้วก็ใน ทางคนไสยก็จะมี ความเชื่อทางเมตตามหานิยมหรือว่าด้านคงกระพันชาตรีนะคะ ต้นบัวดินนี้จะมีอยู่หลายสายพันธุ์นะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นลูกผสมใหม่ที่ผสมเองนะคะ การปลูกบัวดินก็ปลูกในดินที่ร่วนซุยนะคะ ให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าไม่เปียกแฉะหรือขังนะคะ จะทำให้ต้นเนี่ยเน่าได้นะคะ บัวดินก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่น่าปลูกนะคะ คือเขาไม่มี โรคหรืออะไรที่มาทำให้รู้สึก ว่ามีปัญหามารบกวนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือวิธีการแตกหน่อก็จะออก ได้เร็วนะคะ จะขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว แล้วก็สำหรับใบนะคะ ใบของบัวดินเนี่ยเป็นลักษณะที่ล้มง่ายนะคะ ถ้าใครแบบ ไม่ซีเรียสกับการมีใบเนี่ย แนะนำให้ตัดใบนะ เพราะเวลาดอก ตัวก้านดอกที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้นะคะ ก็คือจะทำให้ดูดีกว่า เพราะว่าการมีใบก็ทำให้สวยดี แต่ว่าเวลา มันเยอะๆ มันจะเกิดการล้มแบบระเนระนาดไม่สวยนะคะ อันนี้บีโบก็เลยต้องผูกไว้แบบนี้นะคะ ถ้า ไม่ซีเรียสกับการมีใบก็ตัดใบออกเลยค่ะ ให้โชว์ดอกสวยๆนะคะ